ไปโรงพักนะ ถึงไหม
อันนี้มันมัน
มันพาไปเอาใส่เสื้อก็เอาบัตร
ครับ อ่ะพี่
รถมาเรามา
เจ๊เจ๊ เจ๊
มันมีผู้หญิงเลยอ่ะ
เจ๊เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ตั้งแต่
หมดเลยหลายคัน
ที่วัดเช้า
ครับครับ ก็เอาเอาเอาป้ายหลังมาติดไฟหน้าแทนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปแจ้ง
ฮะ ป่า
แล้วจับยาแล้ว เราไม่ถึงสิบโมงอ่ะ
สิบโมง สิบโมง
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยืนดูฝั่งนู้นแหละเดี๋ยวไม่เดี๋ยวต้องหาออกมาเดี๋ยว
ต้องรอดไปแต่พี่บอกสิบโมงตกใจ
เก้าโมง
แล้วเราเวลาเราขโมยเราทำไงบ้าง
วนดูรอบนึง ดูต้นทาง
ในการนี้อยากจะกราบเรียนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบว่า ในการที่ มีแพร่หลายอยู่ในพื้นที่ ทุกๆพื้นที่ดีดังนั้น อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของรถจักรยานยนต์ได้มีการป้องกัน โดยการจอดไว้ในที่นอกจากนี้ เราจะเห็นว่าผู้กระทำผิดส่วนใหญ่เป็นเด็กและเยาวชน อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์ว่า พ่อแม่ผู้ปกครอง ควรจะต้องดูแลใส่ใจ สถานีตำรวจภูธรหนองขามก็ได้มีการ ผนึกกำลังร่วมกำลังกับกำลังต่างๆในการ นอกจากนี้ เราจะเห็นว่าผู้กระทำผิดส่วนใหญ่เป็นเด็กและเยาวชน อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์ว่า พ่อแม่ผู้ปกครอง ควรจะต้องดูแลใส่ใจ สถานีตำรวจภูธรหนองขามก็ได้มีการ ผนึกกำลังร่วมกำลังกับกำลังต่างๆในการ
ว่าสองที่เปลี่ยน ในสองขณะนี้เสร็จสิ้นแล้วหรือยัง ยังเปลี่ยนตรงนี้กำลังดำเนินการอยู่เปลี่ยน สองมาเปลี่ยนหนึ่งสอง
ไหนครับ
เรื่องปัญหาลักรถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นปัญหาที่
สามห้าห้าเปลี่ยน
หนักมากสำหรับ งานในหน้าที่ตำรวจ ซึ่งมีกันอยู่ทั่วไปและนับวันที่จะเพิ่ม เพิ่มปริมาณในการลัก มากยิ่งขึ้น ในการนี้ ครั้งนี้เราสามารถทลายแหล่ง ที่รับซื้อสามารถจับกุมผู้ต้องหาซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเยาวชน เราจับผู้ต้องหาทั้งหมดได้สิบสี่คน
โอ้
ผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนสิบสองคน ผู้ใหญ่ที่เป็นคนรับซื้อสองคนดังนั้นอยากจะประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อว่า ในการป้องกันการลักรถจักรยานยนต์นั้นเนี่ยเราควรจะจอดในที่มิดชิดแล้วก็มีเครื่องป้องกันให้ดีครับ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่า ทั้ง ผู้ต้องหาทั้งสิบสองคนเนี่ยเป็นเด็กและเยาวชนซึ่งเข้าใจว่า ตั้งแก๊งกัน นี้จะฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองว่า ควรจะดูแลลูกหลานอย่างใกล้ชิดอย่าปล่อยให้มามั่วสุมอย่าปล่อยให้มาหลง เข้าไปในแก๊งซึ่ง ต่อมาก็ต้องถูกจับกุมดำเนินคดีทำให้เสียอนาคตพ่อแม่ผู้ปกครองก็เสียใจซึ่งเราเองเป็นตำรวจเราก็เสียใจไม่อยากให้เด็กและเยาวชนมาเสียอนาคตในครั้งนี้ก็ขอ ฝากผ่านสื่อมวลชนไปถึงพี่น้องประชาชนและก็ผู้ปกครองทุกท่านให้ด้วยช่วยดูบุตรหลานด้วยครับ